อะไรอะ นึกว่าจะยิง ไม่ยิงเหรอ เออ ปลดล็อกรางวัลได้รัวๆ ไงต่อครับ จบยัง หลายผู้สนับสนุนจังเลย เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับ กับเกม LEGO Star Wars นะครับ จริงๆเกมนี้ผมเคยเล่น demo ไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นตัวเต็มกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ เอาเลยครับ ขี่ยานเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มขยับได้เหมือนเดิม อันช่วงนี้ผมยังพอจำได้อยู่ พยายามบังคับยานไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆไม่ต้องบังคับก็ได้อะมันเป็นจุดเริ่มเกมเฉยๆ โอเค จริงๆถ้ามีซับไตเติลภาษาไทยจะดีมากเลยนะครับ เกมนี้ แต่เสียดายไม่มีว่ะ ดูเป็นภาพเอานะครับ
Come on, let's find Tekka's hut.
เอาละเราจะเริ่มกันแล้ว จะเริ่มอะไรนะ เดี๋ยวตั้งค่าก่อนได้ไหมปุ่มกดอะ อยากได้ปุ่มกดที่มันดีกว่านี้หน่อยอะ โอเค มีปุ่มกดแล้วนะครับ กว่าจะตั้งค่าได้ ตั้งค่าได้ละ มันจะจำได้แต่จริงๆ ก็จำไม่ได้นะ ซ่อมก่อน โอ้โห ฮะ ไขไงวะตัวนี้ เฮ้ย อ๋อรู้ละ เอาให้ภาพเหมือนกัน อ๋อ อ๋อ ต้องรอ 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 เก็ตละ ได้ละ กว่าจะเก็ต งานซ่อมต้องมา ปั๊บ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  ปิ้งปอง อันนี้เครื่องอะไรนะ เหมือนจะจำได้แต่ก็จำไม่ได้แฮะ อะไรอะ เหมือนจะมีคัตซีนแต่ก็ไม่มี คืออะไรวะ ฮึบ ติด อ้าว ทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้นแล้วณบัดนี้ มาดูคัตซีนฉากนี้ครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถือซะว่าเล่นใหม่เลยนะครับ เพราะว่าเหมือนจะจำได้แต่ก็จำไม่ได้หรอก อ้าว จะโดนบุกเลยครับ สับเล่น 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 มึงจะสับเล่นทำไม เอาละ พร้อมบุก เอื้อ ช่างเป็นแก๊งที่ไม่สามัคคีกันซะเหลือเกิน มันจะเกิดอะไรขึ้น วิ่งไปละ อย่าบอกนะว่ารู้ ว่าจะมีคนเข้ามา
This will begin to make things right.
Well, because of you, now we have a chance.
Without a Jedi, there can be no balance in the Force.
เขาพูดอะไรบางอย่างเรื่องเจไดอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ไอตัวนี้มาเรียกเรา บอกว่าแงนหน้าดูสิ พอแงนหน้าปุ๊บ โอ้ กำลังจะโดนบุกนะเนี่ย ดูภาพ จับความเข้าใจเอาแล้วกันนะครับ แปลไม่ออก อาวุธก็ไม่มีเลยนะพวกแกเนี่ย อย่างนี้นี่เอง เพราะว่าทีมงานอาวุธไม่มี มันต้อง โอ้โห รีบหาทางซ่อนเลยนะ จะซ่อนอะไรกัน
Listen, one of the weapon caches is hidden in my hut, but the door's power supply is
ซ่อนกันดีเหลือเกิน จัดการยังไงวะ เฮ้ย ล็อกเป้า เดี๋ยว ถอยมานิดนึง ใช้หุ่นยนต์เหรอ เอาละ เดี๋ยว เอาใหม่ อ๋อ รู้ละ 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 โทษ เราก็ต้องขยับไปขยับมา เนี่ยเขาบอกว่าขยับเมาส์ ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ไง เอาใหม่ นิดนึง นิดนึง โอเค นั่นแหละ กว่าจะเล่นได้ ขนาดเคยเล่นนะเนี่ย เอาละ มาเปลี่ยนตัวกัน เปลี่ยนตัวกันเลย ผมจัดการเอง เราจัดการมันเอง ประกอบใหม่ ให้จงเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพ จริงหรือเปล่าไม่รู้ ติ้งปองปองปิ้งปอง เฮือเฮือ แวบนี่คืออาวุธปืนอาวุธปูนอาวุธปืนของพวกนาย
Near the hut by that crane.
เอาละช่วยกูลบซะดีๆคิดได้อย่างไรจะเอา อุปกรณ์กะโหลกกะลาไปสู้ จะสู้ทั้งทีมันต้องเล่นปืนอย่างนี้ เครื่องข้างบนอะ ต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่งเหรอ ใช้เจ้านี่หรือเปล่า ลองดูสิหนู ไอ้เจ้าเนี่ยทำอะไรได้ ไม่ได้เหรอ งั้นย้ายที่ เร็ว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 รีบกันหน่อย เดี๋ยวจะโดนบุกกันซะก่อนไม่ติดอะไรเลยเนี่ย เอาละไอ้เครื่องนี้เหรอ มันใช้งานไงนะ มีมั้ย ปั๊บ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 โอเค ต้องเป็นเจ้านี่แน่เลย จัดการ โอเคขยับเมาส์ ได้ไหม ได้ใช่ไหม โอเค โอเคเปลี่ยนตัว จัดให้ โอ้โหมุกนี่อีกแล้ว โอเค โอ๊ยโทษกดผิด โอเค
Okay, take one weapon each. And yes, that is about you, Fraz. There's still that other cache near the hut
จัดเลย นั่นคืออาวุธปืนสำหรับพวกนาย
Check it out.
ชักกระเดว ชักกระเดวชักกระเดว เดี๋ยวหาอาวุธปืนให้ เดี๋ยวหาปืนให้พวกอย่าวิ่งดิ เดี๋ยวพาหาปืน เราต้องมีปืนสิ ถอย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 
Override it from the control box up there. Now I just gotta figure out how to get him.
เดี๋ยว บึ้ม เอาละ ชึบ ไอ้เจ้านี่มันต้อง จัดการหน่อย โอเค สลับตัว ทุบ เดี๋ยว เฮ้ยไม่ หันนิดนึง หันยากหันเย็น มันจะสร้างทำซากอะไรอีกอะ เดี๋ยวดิ มันต้องต่อใส่ตรงนั้น ไม่ตรงนั้น ตรงนั้นหันหน้าไปทางนั้น โถ่ยคุมยากจริง มันจะเสร็จไหมเนี่ย เออไม่ อันนั้นแหละถูกละ โอเคถูกละถูกละ เออนั่นแหละ โยกคันโยก มันยังไงวะ โอเค หุ่นกระป๋อง ไป ไปเลยหนู จัดไป ผมยังไงวะ อ๋อหมุน โอเค ปลดล็อก เอาละขออาวุธหน่อยครับ เอา
Thanks. Sheesh,
ไอ้นี่ใคร
shortage.
แต่ดูชำนาญการโอ้โหอาวุธปืนเพียบ เอาเลยครับหยิบกันเลย หยิบกันเลยหยิบกันเลย
Okay, if you don't have a weapon, then grab one now!
โอเค
The First Order's on our doorstep!
โอเคแล้วเขาบอกโอเค มาคัตซีนต่อมา ฮ่าฮ่าอาวุธครบมือ เอาเลยครับมันจะลงมาถึงพื้นแล้ว มาเลยครับ
That way.
จะทำไงเอ่ย โอ้ เฮ้ย นี่แน่ น้อยแน่ โอ้โห ต้องหาทางสู้แล้ว ขับยานเหรอเอา โอ้โหสวยละ ดูดิเขาจะทำยังไงต่อ โอ้ยคัดซีนอย่างต่อเนื่อง โดนถล่มแล้ว
We're gonna have to go through them to get out.
ตอบโต้ไหม โต้บ้าง ขอโต้กลับบ้างนะ ย่อ ยิงมันดิ หันให้ถูกทาง ฮ่าฮ่า เล่นเครื่องจักรบ้างอะนะ ชาร์จไฟเข้าไป เอาละ ได้เวลาซ่อมสินะ ใช่ไหม จะซ่อมใช่หรือเปล่า โอเค ไม่รู้คือเครื่องอะไรละแต่ขอยิงดูก่อน จะเอาแล้วนะ กดปุ่มยิงยังไงวะ เอา ถูกเหรอ เอาเลย โอ้โห กระจุยกระจาย อาวุธก็แรงดีนี่นา ไหนบอกว่าไม่แรง อย่างนี้นี่เขาเรียกโคตรแรง มาอีกแล้ว โอ้โห มาไม่ลุด ไม่มีหยุดหย่อน หน่อยแน่ โอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ยเออเออ เออ ได้แล้ว เฮ้ย ไม่ ยิง ยิงมาดิ อย่าหลบ อย่าหลบดิ โถ่ยโอ้โหคุมยากเหลือเกิน คุม เออเออ มาอีกละ จัดการไอ้ตัวข้างบนน่ะเหรอ ไม่ อย่าดิเว้ย เออ เอือเอือเอือแหลก ร่างกายแหลกเหลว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  โอ้โห ไม่ไหวว่ะ กระหน่ำกันเกิน เอ้ย เอาระเบิดเอง ช่วยไม่ได้ระเบิดเอง ข้างบน ล็อกล็อก อะไรอะ นึกว่าจะยิง ไม่ยิงเหรอ เออ เออ ปลดล็อกรางวัลได้รัวๆไงต่อครับ จบยัง โหเจ็บหนักเหลือเกิน อุ๊ย
It's okay. There's a water tower over there.
ไฟ ทำไงอะไอ้หนูจัดการอะไรได้บ้างไหม มันมีไฟตรงเนี้ย วิ่งผ่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ข้างบนน่ะ อ๋อรู้ละ มานี่หน่อย ไอ้ข้างบนน่ะ จะทำได้ไงวะ อยู่สูงเกินไปหรือเปล่าใครมีเชือกสายฟ้าเมื่อกี้จำได้ว่ามีสักคนหนึ่งมีเชือกสายฟ้า อ๋อไม่ต้องมีเชือก เอาละ โอเคนี่เครื่องอะไรเอ่ย เจ้านี่สินะ ชาร์จไฟ ดับไฟเรียบร้อย ก็พอเข้าใจได้นะ ออกไปดีขวางทาง โอ้โห ไม่หมดสักทีวะ อะไรกันนักกันหนา เออ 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 ชึบ เอาละได้เวลาซ่อม ฮึบ
Gonna need you to access that panel, BB-8.
เจ้าหนู มานี่ จัดให้หน่อย ซ่อมแบบไหนเอ่ยแบบหมุนเหรอ นิดนึง โอเค ได้ละ ปลดล็อก มา
Flame Trooper! I gotta get to Tekka.
โอ้โหเล่นไฟ
BB-8.
อีบ้าเอ้ยไอเดี๋ยวเป็นตัวเดี๋ยวพี่จัดการเองไอ้หนู เอ๊ะ มันไล่อ่ะมันไล่เวทไล่วง ทำไงวะ ไม่มีอุปกรณ์อะไรสักอย่างเหรอ เจาะไม่เข้าอ่ะไอ้นี่ไง เป็นโล่เหรอ เจอกันหน่อย หุ่นยนต์ จัดการมัน ดับดินไปแล้ว เอ้ย เอือ โดน แล้วไอ้นี่ใคร อย่าบอกนะว่าสแตนลีย์ไม่เกี่ยวสแตนลีย์ไม่ได้อยู่ในนี้ นี่มันโลก Star Wars ไม่ใช่มาเวลอย่าถามหาสแตนลีย์
Save Lor San Tekka! Oh, there he is! There he is!
ชึบ
Through there!
อันนี้คือ เครื่องอะไรอะ แล้วอันนี้เครื่องอะไรอะ หรือว่าต้องใช้เครื่องนี้ก่อน เข้าใจละ ต้องใช้เครื่องนี้ก่อนเหรอ ฮึบ งั้นก็ เป็นตัว ช่วยหน่อย ทำไมต้องมีแต่ปุ่มทำลายอ่ะ เดี๋ยว ยังคิดไม่ออก
You probably have to move the tank back before you can use it.
มัน เด้งดึง
You probably have to move the tank back before you can use it. You probably have to move the tank back before you can use it. You probably have to move the tank back before you can use it.
อะไรอ่ะ ขึ้นไปอีกทีหนึ่งดิ ขึ้นไปเหยียบข้างบน
You probably have to move the tank back before you can use it.
เอา เรื่องลงมาทำไมอ่ะ ขึ้นไป เหยียบข้างบน
You probably have to move the tank back before you can use it. You probably have to move the tank back before you can use it. You probably have to move the tank back before you can use it.
โถเว้ย อะไรกันวะเนี่ย แล้วนี่เครื่องนี้คือ มันก็ใช้ไม่ได้นี่ เดี๋ยวหนูลองดิ ไม่ได้ ได้ละ ฮะ สายไฟเหรอ อย่างนี้นี่เอง อันนี้เป็นระดับสุดท้ายจริงด้วย งั้นต้องทำอะไรกับสายไฟสักอย่างหนึ่ง สายไฟเหรอ อันนี้คือการเชื่อมสายไฟ เชื่อมสายไฟแล้ว แล้วยังไงต่อ อันนี้คือการเชื่อมสายไฟนะ เมื่อกี้สายไฟมันขาด
Have to move the tank back before you can use it. You Probably have to move the tank back before you can use it.
ยังไงวะ
You probably have to move the tank back before you can use it. You probably have to move the tank back before you can use it. You probably have to move the tank back before you can use it.
นะ
You
ทำไงวะ
have to move the tank back before you can use it.
กระโดดขึ้นไอ้นี่เหรอ มีความเป็นไปได้นะ
Probably have to move the tank back before you can use it.
แต่มันไกลมากเลย
Probably have to move the tank back before you
จะไปได้ไงวะ
You probably have to move the tank back before you can use it. You probably have to move the tank back before you can use it.
อ๋อนี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ใกล้จะได้ละ นิดนึง ขึ้นไม่ได้หรอก มันมีอะไรต่อพ่วงอีกไหม ลงมึงยืนนิ่งทำซากอะไรอะ ช่วยหน่อยดิ ไม่ช่วยเลยอะ มาจับสายไฟไว้สักคนหนึ่งได้ไหม ไงต่อนี่เอ้ยไม่ อันนี้มันไม่ได้ ไม่ อันนี้ไม่ใช่ มันต้องมี เนี่ยเอ้ยใช่ตรงนั้นแหละ มีจุดที่3ก็ไม่บอกกัน อันนี้เราไม่เคย เปิดเจอ แต่คิดว่าตัวนี้แน่นอน ชาร์จไฟเหรอ อ๋อหมุนแท่งน้ำ เนี่ยเหรอ โอเค หมุนแท่งน้ำ จากนั้นก็ทุบ ทุบดิ โอ้ไม่มีแรงทุบไอ้บ้าเอ้ย แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ ต่อสายไฟต่อเรียบร้อย จากนั้นก็ขึ้นไปกระโดดย่ำตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงเป็นการปั๊มน้ำ อ๋ออย่างนี้นี่เอง ปั๊มน้ำเต็มแล้ว ปั๊มน้ำเต็มแล้วครับ เมื่อน้ำเต็มแล้วก็ทุบออก แล้วก็มาซ่อมไอ้เครื่องนี้ ใช่ เครื่องนี้แหละ ซ่อมไป โอเค ทีนี้ก็ยิงได้เลย เย้ย ทำไมก๊อกมันหันหน้าไปฝั่งนั้นนะ อ๋อรู้ละ ถ้าก๊อกมันหันหน้าไปฝั่งนั้นก็ต้องซ่อมใหม่ โดยการเปลี่ยนทิศทางมัน โดยให้มันหันหน้ามาฝั่งนี้ หันมา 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 ประมาณนี้ได้ไหม น่าจะได้มั้ง เอาละ ช่วยทุบ เอาละ เอ เอาละยิงเลย อีดับไฟ โอ้โหสวยงาม จะรีบไปช่วยนะบัดนี้ มาช่วยแล้วจ้า คัดซีน เฮ้ยไม่ทัน ไปแล้วเหรอใช่ไหม อ๋อไม่ได้ไป นี่มันยานกำลังลงมา คนที่
Get as
ลงมานั่นก็คือ
near as you can.
ซ่อนของ
Do you hear me? I'll come back for you. It'll be all right.
ไปเลย ของหนีไปละ
To Skywalker. We know your father. And now you're going to give it to the First Order.
The First Order rose from the dark side.
อะไรวะ
I'll show you
โอ้โห
dark side.
Dark Side เอ๊ะ เอ๊ะ เอาละเอื้อ เอ้ยเอื้อเอ้ยโอ้ย โดนจับ เอื้อ เฮ้ยอ่ะเอาแก๊สหมดเฮ้ยเอา แก๊สหมด ฮ่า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  เฮ้ยเออ โอ้โหโดนจับจนได้
Search him.
ค้นตัวไม่เจอครับ
Board.
ว่าไงเด้อ เออ เอา เย้ เอา
FN2187. Submit your blaster for inspection.
อะ อะไรอ่ะ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย ฮ่าฮ่าเดินไปสิ จริงๆก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก แต่เบื้องต้นคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันต่อ ใน part หน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวครับผม bye ครับ